สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่การแข่งขันกีฬา กศน.อุบลราชธานีเกมครั้งที่ 9 ซึ่งจัดขึ้นในวันที่ 12 ธันวาคม 2565 ณ สนามโรงเรียนกีฬาจังหวัดอุบลราชธานีค่ะสำหรับการจัดการแข่งขันกีฬา กศนเกมในครั้งนี้ ก็เพื่อเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์อันดีระหว่างข้าราชการ ครูบุคลากร และนักศึกษานะคะ และเป็นการได้เพิ่มศักยภาพในการแข่งขันกีฬา ให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์เพื่อการใช้ชีวิตและก็การเรียนต่อไปค่ะสำหรับบรรยากาศในการพิธีเปิดนะคะ มีการสวนสนามที่ยิ่งใหญ่ตระการตา บรรยากาศจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวขอเชิญทุกท่านนะคะ รับชมรับฟังได้เลยค่ะ
นะครับได้ปล่อยออกมาแล้วนะครับ จากกศนภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ นำโดยวงดุริยางค์ จากโรงเรียนนารีนุกูลนะครับโดยท่านผู้อำนวยการสุรชัยโสภาพงศ์นะครับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนารีนุกูลนะครับ 25 อำเภอ ครับ โรงเรียนกีฬาจังหวัดอุบลราชธานีแล้วนะครับเสียงดังก็คือมาเป็นสิ่งที่บ่งบอกนะครับของการแข่งขันกีฬา กศน.อุบลราชธานีเกมครั้งที่ 9 นะครับ
พี่เลี้ยงนางงาม เอาป๋าสวัสดีค่ะ ครับผม
นอบ1สีเขียวกศนอบ2กศนอบ3แล้วก็กศนอบ4แล้วก็ตามด้วยกศนอบ5นะครับ ในส่วนของ ขบวนอัญเชิญพระบรมฉายาลักษณ์ของ ในหลวงรัชกาลที่ 10 นะครับ แล้วก็สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะครับรวมทั้งขบวนธงชาติ อัญเชิญพานพุ่มขบวน ตาสัญลักษณ์ประจำพระองค์ของรัชกาลที่ 10 5 สีนะครับสีเขียวกศนอบ1สีน้ำเงินกศนอบ2
สีม่วงกศนอบ3
สีฟ้ากศนอบ4กศนอบ1นะครับท่านผู้บริหารโดยนางอมรรักษ์พักวันผู้อำนวยการกศนอำเภอเคืองในนะครับผู้ถือป้ายก็คือนางสาวรัชดาบรสุทธิสิงห์นะครับ ครูกศนตำบลนะครับนำโดยท่านผู้บริหารท่านผอ.ทวีชัยศรีรับศรีนะครับผู้ถือป้ายก็คือนางสาวเขมมินทรานามหงสานะครับขบวนกิจกรรมนะครับเป็นแฟนซี กศน.อำเภอเขมราชก็คือท่านผอ.ปวินาโพธินามกศน.อำเภอนาตาลก็คือนะครับรักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการกศน.อำเภอนาตาลนะครับ นางมาลินีใจแก้วนะครับแล้วก็กศน.อำเภอโพไซนะครับท่านผอ.ปอนชัยอินทวัฒน์นะครับ นำต้นขบวนเรื่องของตระการพืชผลนะครับสู่สนรนะครับศูนย์เรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
วันนี้นะคะขบวนกศน.อำเภอกุดข้าวปุ้นนะคะท่านผู้บริหารผอ.สมฤทัยด้ามทอง
ผู้ถือป้ายก็คือนายภัทรภูวดลภูนยานะครับเป็นนักศึกษาขบวนกิจกรรมนะครับแฟนซีคือรณรงค์การยกระดับผลสัมฤทธิ์แล้วก็การไม่เสพไม่ซื้อไม่ขายไม่ยุ่งเกี่ยวนะครับ Stop Drug นะครับ
ต่อมาด้วยขบวนจากกศน.อำเภอโพไซ
กศน.อำเภอโพไซนะครับผู้ถือป้ายก็คือนางสาวพนมอินศรีเชียงใหม่ตำเป็นนักศึกษาระดับม.ปลายนะครับขบวนแฟนซีส่งเสริมผลสัมฤทธิ์ในภาคเรียนนี้นะครับรวมทั้ง แล้วก็มาด้วยกศน.อบ3นะครับกศน.อบ3นะครับเอากิ่งดีมาเสียบยอดของต้นไม้นะครับแล้วก็เรื่องของการต่อกิ่งนะครับแล้วก็ทาบกิ่งแล้วก็เรื่องของการตอนกิ่งการรมควันแล้วก็วิธีที่ 9 ก็คือทำชีวานุสงเคราะห์นะครับก็คือสร้างการเปลี่ยนแปลงนะครับก่อให้สิ่งที่ดีมากมายนะครับเป็นมิติเรื่องของการนำศาสตร์พระราชามาใช้ในการเสริมสร้างชุมชนให้มีความเข้มแข็งยั่งยืนสืบไป
เมตตาเจริญสุขผู้ถือป้ายนางสาวอรพยาภาแก้วและนางสาวชนันชิดาบุญส่ง ขบวนกิจกรรมแฟนซี คือ ตามรอยพระราชดำริสู่ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
วันนี้สิรินธรจัดเต็มแน่นอนครับไม่ว่าจะเป็น ในเรื่องของขบวนแฟนซีนะครับรวมทั้งเรื่องขบวนที่ท่านได้เห็นก็จะเป็นเรื่องของตามรอยพระราชดำริสู่ ปรัชญา แล้วก็ตามมาด้วยกศน.อำเภอสำโรงนะครับกศน.อำเภอตาลสุมนะครับกศน.อำเภอสำโรงนะครับท่านผอ.กันพรกาแก้วนะครับผู้ถือป้ายก็คือนางเรวดีวงชมพู
ไหวไหมเนี่ย
นางสศิการสิริบูลตำแหน่งครูกศน.ตำบลนะครับ
วันนี้นะคะมาในริ้วขบวนกิจกรรมที่ชื่อส่งเสริมการอ่านรณรงค์
และกติกาของสังคมรับผิดชอบ ต่อสังคมตนเองและประเทศชาตินะครับ
ค่ะที่เห็นอยู่นี้ก็คือขบวนจากกศน.อำเภอวารินชำราบท่านผู้บริหารนางมัจฉาเมคา ผู้ถือป้ายนางสาวศศิธรเชื้อทอง นะคะชื่อขบวน
ขบวนแฟนซี ส่งเสริมการอ่านรณรงค์ทันสุขยงนิธิครูกศนตำบลนะครับขบวนกิจกรรมแฟนซีเป็นเรื่องของส่งเสริมการอ่านรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดนะครับยังมีป้ายรณรงค์ส่งเสริมการอ่านเช่นหนังสือมีคุณค่าเสริมปัญญาอาหารสมองอ่านหนังสือกศนอบ5กศนนะครับ แล้วก็นำมาด้วยกศนอำเภอน้ำยืนนะครับท่านผู้บริหารคือท่านผอ.ปราณีพลาพงศ์ผู้ถือป้ายก็คือนายชยืนขบวนแฟนซีคือ
ก้าวตามรอยพ่อเพียงพออย่างพอเพียงค่ะ
ก้าวตามรอยพ่อ แล้วก็ยังมีเรื่องของการรณรงค์
โปร่งใส
พบเห็นการทุจริตของข้าราชการพนักงานเจ้าหน้าที่อยู่ในกระบวนของกศนอำเภอน้ำยืนนะครับปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
พออยู่พอ
3 ห่วง นะครับ3ห่วง2เงื่อนไขนะครับ แล้วก็เป็น ครับสิ่งที่เรามีเลือกคนดีมีความสามารถนะครับก็ยังเป็นในเรื่องของการนำเรื่องของวัฒนธรรมนะครับ5นะครับ การทำว่าวนะครับช่วงนี้กำลังมีเทศกาล
สนามบรรยาย ขบวน Palade ทั้ง5โซนนะครับพอแห้งเลย
สำหรับการแข่งขันกีฬากศนเกมอุบลราชธานีเกมครั้งที่ 9 ซึ่งเราจัดขึ้นในวันที่ 12 ธันวาคม 2565 ในวันนี้นะครับ ตามคำขวัญมอตโต้ที่ว่าสปิริตมิตรภาพ สามัคคีนะครับ เป็นการแสดงออกถึงความเป็นนักกีฬา การแสดงน้ำใจของนักกีฬา เป็นการสร้างความสัมพันธ์สร้างมิตรภาพกันระหว่างหมู่นักกีฬาของเราทั้ง 25 อำเภอ 5 กลุ่มโซนนะครับ และก็เป็นการแสดงถึงความสมัครสมานสามัคคีในองค์กรของกศน จังหวัดอุบลราชธานีในวันนี้นะครับสำหรับประเภทกีฬานะครับ เรามีกีฬานะครับ กีฬา เปตอง แล้วก็วอลเลย์บอลนะครับตะกร้อและที่สำคัญที่สุดก็คือเรามีฟุตบอลนะครับ ฟุตบอลซึ่งเป็นของบุคลากรและก็ของนักศึกษา ซึ่งวัตถุประสงค์การแข่งในครั้งนี้นะครับ ดังที่นำเรียนว่าตามคำขวัญ ก็คือสปิริตมิตรภาพ และก็สามัคคี และเป็นการคัดตัวนักกีฬาของเราที่จะไปร่วมแข่งขันกีฬากลุ่มโซนนะครับ กลุ่มสามเหลี่ยมมรกตที่จะจัดขึ้นในวันที่ 15 16 ที่จังหวัดศรีสะเกษเพื่อคัดตัวแทนไปแข่งในระดับภาคต่อไปครับ
ช่องวิ่งที่4ผลเวียง ช่องวิ่งที่5เดชอุดม
ระวัง
ระวัง
เดียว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  นับอะไรป้า